สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับ มารายการต้นตะวัน Channel แล้วนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มา เล่นให้ดู แต่เรามา เปิด ของมาให้ดูของเราได้ เตรียมการซื้อแล้วนะครับ คือ
ไอ้อะไรกุญแจใช่ไหมลูกกุญแจ กุญแจ
เป็นแพ็คกุญแจ3 4 ปี 11มาดูกันว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้ม เรามาเปิดของย่อยกันก่อน ได้มาจากการซื้อนะครับ ใครวะ
วันนี้เราจะ
แล้วตุ๊ก
เปิดของให้ท่านผู้ชมดูใช่ไหมลูก คือวันนี้เราจะไม่ได้เล่นเป็นแมตช์เป็นแมตช์ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เล่น
โอเคครับ
อะไรว่าจำไม่ได้
อันนี้ที่ต้นเปิดนี่คือที่ได้ฟรีเราไม่เปิดกล่องไม่ดีกว่าแล้วลูก
ได้ฟรี เกิด อันนี้ก่อนดีกว่า
เป็นการอุ่นเครื่องใช่ไหม
มันจะ
นัดอุ่นเครื่องก่อนเผื่อเดี๋ยวจะได้ของดีๆ
อาจจะเป็นอาจจะ
อันนี้จะเป็นทริคนะครับเทคนิคคือเราอุ่นเครื่องเปิดของทั่วๆไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดของที่เป็นของที่เรา ที่ของดีๆนะครับ
มา เริ่มจากกุญแจ กุญแจอะไรวะ
กุญแจแล้วก่อนกุญแจมันมี
กุญแจ
กี่ระดับกุญแจมีกี่ระดับ มี
ถ้าเรียนจากกล่อง11นะน่าจะเป็น
กี่สี
แจเงินแล้วก็แจทองแล้วก็ค่อยเป็นแจม่วง มั้งนะ
แล้วกุญแจอันไหนดีสุด
น่าจะแจม่วงแต่ถ้าไม่รู้แจม่วงหรือ แจทอง
แต่ชื่อมันบอกกุญแจออกกล่องสีม่วงอ่ะโอเคเอาเลยเดี๋ยวเสียเวลาท่านผู้ชม
นะ นี่เรากดทีละอันดีกว่ามันน้อย ขอติดแค่ เนี่ย คลาส เป็นทีมหรือถึงไอ้นั่นก็พอละ หมดแล้วเนี่ย ไม่ได้กินเลย
อ้าวไม่รู้ว่าลูกไม่กินเลย
ได้มารีวอร์ดกับอันนี้มา
คนแคสเกมเขาจะไม่กินมันจะเป็นการเสียมารยาทท่านผู้ชมแต่คนผู้ช่วยกินได้
แมตช์รีวอร์ดสองอันนี่
บอกยังไง
เปิดแล้ว
อ้าวเหรอ
แล้วก็มาแต่ทองเลยดีกว่า5อันมารัวๆขอได้นักเตะการนักเตะมา
เปิดที่5 อันเลยเหรอลูก
เปิดไปเลย ตัวจำลองลีก
ดีไหม
ไม่ดี ท็อป 100
เยี่ยม ดีไหม
ดี
เยี่ยม very good
มา top 100 top 10มาได้มา เงินมา
เท่าไหร่50 ล้านอ่ะ
ไม่ใช่หก
เอาไม่ใช่เหรอ
มันสูง6,000ถึง50 ล้าน
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่ว่าได้50 ล้าน
250,000อันนี้ได้แน่ๆนอน
อ๋อเยี่ยม
อันนี้เขาเป็น top 100หรือ top 50ก็ได้ แบบ reward มาทำไมวะ แล้วก็มา
จะไปแล้ว
นี่มา
เดี๋ยวพ่อขอลองกดบ้าง
อันสุดท้าย กดรัวๆไปเลย
แล้วพ่อขอลองกดทีอันนี้คือเจอสีม่วงใช่ไหม
มันกดรัวๆจะได้ของดีกว่า
อ่า
อันนี้เปิด5ใบเลยกด
โอเค
ขอรับ200การ์ด200,000แล้วก็ ตั้งแต่20 ล้านขึ้น ก็พอโอ้นักเตะ50มีเยอะแล้ว ขอ20 ล้านขึ้นมา จำลองหลีก
ดีไหม
รีวอร์ดหยุดก่อนหยุดก่อน
ฮะสามารถหยุดได้ด้วยเหรอ
หยุด ได้ เอ็ดขอดิ
หยุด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 นี่หมายความว่าไงเราคือไปเปิดเองใช่ไหม โอเค
สุดท้ายขอดีๆนะ
แล้วจดเปิดไปหลายอันแล้วเนี่ยพ่อยังไม่ได้เปิดกุญแจของดีเลยอ่ะ
ดีๆนะเขา200
ดีไหม
ดี
โอเคไหนเขาดูหน่อยหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวต้นเปิดไปตอนไหนมาพ่อไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็มีอยู่น้อย
นะเขาดูหน่อยลูก
อ่ะ พ่อให้พ่อสุ่มการ์ดก่อนสุ่มพวกการ์ดอันนี้เล่นๆไปก่อน
สุ่มยังไงลูก
ก็กดเนี่ย เลขน้ำย่อยเลขน้ำย่อยก่อนด้วย
เดี๋ยวก่อนให้พ่อเปิดดิให้พ่อเปิด
ก็กดสิกดเปิดทั้งหมดไปเลยเปิดทีเดียวมันจะช้าเปิดแพ็คหนึ่งแพ็คอะเปิดทั้งหมดไปเลย
อ๋อโอเค
กดทีเดียวไปเลย
ทั้งหมดนะครับทั้งหมดฟิว
ได้เท่าไหร่ ได้ดิ6,500
6,500นะครับ อันที่หนึ่งอันที่แปด
6,700
6,700นะครับผม
แค่ได้มากสุดก็เป็นธรรมดาแล้วก็ได้900,000
มากสุดคือเท่าไหร่50 ล้านป่ะ
50 ล้าน
มีคนอยากรู้จังเลยว่ามีคนเคยได้50
ไม่มีอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
กาลิน่าทำอย่างเงี้ยทำเป็นหล่ออย่างเงี้ยแหละ ได้ 180,000
อ๋อ นี่กาลิน่าคุณหลอกพวกเราเหรอว่าไม่มีใครได้ 50 ล้านเหรอ
มันสูง มันสูง
โชว์ไว้เฉยๆใช่ไหมเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะกาลิน่านะ
ใช่ มาเลยโดนลาดถูกไหม
เฮ้ย
ไม่เอาไม่ว่า
อ้าวก็บอกว่าไม่มีใครได้50 ล้านอะไรอย่างนี้ก็เท่ากับหลอกลวงผู้บริโภค
ไม่มีมาได้มากสุดก็แค่แสน900,000อ่ะแต่หลักล้านอาจจะมีแต่ถ้าหลักแบบประมาณ2-3
ตั้ง
ล้านนะไม่มีแน่นอน ได้มา160,000 แล้วก็อันนี้เปิดไอ้ต่อมา กดดิ
ขอเปิดทีละอันได้ไหมขอลองเปิดทีละอันขอลองเปิดทีละอันทีละอันปึ๊บ
มันจะช้า
อันนี้คือมากสุดคือ20 ล้าน
เปิดทั้งหมดไปเลย
ถ้าจริงนะลูกนะถ้าเกิดเราตั้งไว้ที่มากสุดอ่ะ อย่าง เหมือนเราตั้งรางวัลที่หนึ่งไว้อ่ะแต่ไม่มีใครได้เลยอ่ะกี่คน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 ก็ไม่เคยมีใครได้เลยอ่ะ กี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยได้เพราะว่ามันน่าจะเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะลูกนะ แต่เราก็ไม่รู้นี่ว่าอาจจะมีคนเปิดได้จริงๆก็ได้
โปรไงโปร
ไม่สิเราพูดถึงเปิดด้วยความสุจริตจริงใจเนี่ยลูก คุณกาลิน่าครับอันนี้คือผมคาดเดาเฉยๆนะครับไม่ได้ว่าคุณว่าคุณหลอกลวงนะครับผม
เอา200การนักเตะเขาเปิด โอ้แย่สุด top 200ก็ยังมี หลักหมื่นอยู่ ขอตัวดีๆด้วยเถอะ ขอสัก 2-3 ล้านอ่ะ ขอกันเลยนะ ขอเถอะนะกันเลยนะ200,000
เยอะไหมดีไหม
ไม่เยอะน้อย top 100ขอดีๆหน่อย top 100อีกบาร์มาก็ได้ลูนี่มาก็ได้ หรือเซอร์จิโอรามอสมาก็ได้หรือ เนี่ยมาก็ได้
กดยังอ่ะ
อันนึงดิ
เปิดได้ได้ ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดน
400,000กวนมาตา
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ รู้สึกว่าเปิดครั้งนี้น่าจะเจ๊ง
อ้าวมันก็ถือว่าคุ้มนะ
ไม่คุ้มอ่ะ
แล้วกล่อง11เมื่อกี้อะไรอ่ะ
มันเหลือ แต่มันเปิดไม่ได้มันก็แค่น่าเฉยๆมันเป็นอะไรเป็นกล่อง
ออกเป็นกล่องโชว์เฉยๆแต่ไม่สามารถเปิดได้
ใช่
เดี๋ยวลองบอกท่านผู้ชมที่ว่าอันนี้งบที่เราใช้เป็นจำนวนเงินที่เป็นจำนวนเงินจริงๆเงินบาทเนี่ยกี่บาท
135 บาท
135 บาทก็คือจะได้ชุดกล่อง กี่กล่องนะลูกนะ
5เป็น13
เป็นชุดสูงสุดเลยป่ะ
ไม่รู้มันแล้วแต่กันเลยหน้ามา
อ๋อแล้วแต่กรุณาจะตั้งไว้ใช่ไหม
ทำแพ็คจะทำแพ็คมา
อ๋อแต่ว่าครั้งนี้ที่เราใช้จำนวนงบก็คือ135 บาท ก็คือสามารถ เสี่ยงดวงได้ โอเควันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนดีไหมนานแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ
ครับงั้นก็ขอ ฝาก Subscribe Channel นี้ด้วยนะครับ
subscribe ตุ๊ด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 จะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์ได้นะครับบ๊ายบาย